สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูแปลงเหมาปลูกฝรั่งหงเป่าสือที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามนะคะ ซึ่งทางสวนของเราได้มารับเหมาปลูก พร้อมระบบน้ำบนพื้นที่หนึ่งไร่นี้นะคะ เราก็จะนำหินปูนทรายมาทำเป็นฐานวางแท้งน้ำนะคะ แท้งน้ำเราใช้ หกพัน ลิตรค่ะ ใช้ปั๊มน้ำสองแรงเผื่ออยากจะขยายแปลงในอนาคตนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อซ้ำบ่อย ในการปรับพื้นที่แปลงนี้นะคะ ก็จะปรับให้เพียงกันเลยค่ะ รอบพื้นที่ปลูกด้านล่างก็จะมีคลองน้อยระบายน้ำออกนะคะ เวลาฝนตกหนัก การจ่ายน้ำให้แต่ละต้นเราจะใช้มินิสปริงเกอร์นะคะ ใส่ไปแต่ละต้นต้นละหัวเลยค่ะ กระจายน้ำออกมาเป็นสเปรย์หมอกแบบนี้เลยนะคะ คือสวยมากเลย ในแต่ละต้นเราก็มีการบำรุงปรุงดินในแต่ละหลุมแล้วนะคะ สาเหตุที่เราต้องตัดยอดตัดใบแก่ออกเหมือนในภาพ จะเป็นการช่วยลดการคายน้ำและทำให้ยอดตามลำต้นแตกออกมาได้เร็วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงมรสุมหรือมีลมพายุต้นก็จะไม่ล้มด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ผ่านมาแค่ห้าวันนะคะ ก็คือตุ่มแตกเต็มลำต้นเลยค่ะ นี่ก็คือตาของฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเป็นทรงพุ่ม แล้วก็ให้ผลผลิตได้เร็วค่ะ การันตีเลยประมาณ ห้า เดือนได้เก็บผลผลิตค่ะ ในชุดแรก อันนี้ก็จะเป็นแปลงลูกค้าอีกแปลงหนึ่งที่เรามารับเหมาปลูกในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะ ตอนนี้กำลังงามค่ะ